สวัสดีครับ คุณแม่เนาะ
สวัสดีครับแม่เหนาะครับสวัสดีครับแม่เหนาะ
สวัสดีค่ะแม่หนอสวัสดีค่ะ
มาขอโชคขอลาภกับคนป่วย แต่ว่าอาการดีขึ้นเนาะบ่าวแอมเนาะ
ครับผม
ตอนมาใหม่ๆโอ้ยบอกเลขเขาแต่ว่าช่วงนั้นเพิ่นร่างกายบ่ค่อยสมบูรณ์คือคุมื้อนี้เด้
ครับ
อันนี้โอ้เบิ่งสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผม
ครับ
คุณแม่เนาะเพิ่นเป็นโรคไตครับผม
ครับ
โรคไตได้ไปฟอกไตทุกอาทิตย์ทุกเดือน เดือนละสองครั้งสามครั้งเนาะ
ครับผม
อาทิตย์อาทิตย์ละสองเทื่อค่ะอาทิตย์
อ่ะ อาทิตย์บ่โอ้ บ่เที่ยงบ่เคยเป็นนี่แหละเนาะ แต่ว่าก็บ่อยากเป็นดอกเนาะแม่เนาะ
เออ
เอาแม่ฝากเว้าสู่ เอฟ ซี ฟังหน่อยครับ
อืม
ฝันว่าจังไดแม่
ฝันว่าเขาเอิ้นบอก
ฝันอยู่บ้านเฮาบ่หรือไปนอนฝันอยู่โรงพยาบาลพุ่น
ฝันอยู่บ้านเรานี่ล่ะ คือจั่งเด็กน้อยกายทางเขาเอิ้นบอกแม่ใหญ่แม่ใหญ่
อ๋อ
เก้าสี่เด้อแม่ใหญ่เขาว่า
เล็กน้อย
ก็บ่เด็กน้อยกลางคนส่ำ ส่ำรุ่นอีน้อยนี่ล่ะ
อ๋อ
อือ ๆ ๆ
อ๋อส่ำส่ำน้าน้อยส่ำหยังนี่จังซี่นี่อ๋อเพิ่นเป็นหยังย่างกายบ่ได้คุยได้หยังกันซิบ่แม่
แม่น บ่ บ่ได้คุย ย่างกายซื่อซื่อ
ย่างกายซื่อๆก็ฮ้องมาหาเฮาเลย
แม่น
คือสมมุติว่าคือแม่เนาะก็นั่งเล่นจังซี่ล่ะเนาะเพิ่นก็สิย่างกายไปกายมา
แม่นนั่งอยู่จั่งซี้ล่ะ เขาเอิ้นใส่
อ๋อเก้าสี่เด้อว่าจังซี่บ่แม่
แม่นเก้าสี่เด้อ เพิ่นว่า
อื มบอกสองตัวเท่านั้นบ่
แม่น
บ่ได้บอกสามตัวบ่
อืม บอกสอง
บ่ได้ย่างกลับมาอีกรอบสองบอกสามตัวตัว
บ่
ครับ
อืม ไปเลย <chuckles>
เก้าสี่
เก้าสี่เก้าสี่ตัวเดียวครับผมอืมมักบ่ล่ะแม่เก้าสี่
มักอยู่
มักอยู่แม่นบ่
อืม เขาว่าเก้าสี่ก็คิดมักอยู่
แต่ว่าเก้ากับหกตัวเดียวกันเด้เนาะแม่เนาะหันหัวลงได้เด้เนาะ
แม่น แม่น
ไผมักเก้าสี่ก็หันหัวลงนำครับเป็นหกสี่นำเลขตัวเดียวชุดเดียวโอ้ยซื้อให้มันเป็นแน่เด้ครับท่านผู้ชม เพิ่นบอกเก้าสี่สี่ซื้อแต่เก้าสี่บัดออกหกสี่บัดนี้โอ้ยเสียดายเด้บัดว่า
ครับ
เนาะแต่ว่า เอฟ ซี เฮาเพิ่นอันนี้อยู่ได้เนาะเนาะแอมเนาะ
ครับ ครับ กลับกันขึ้น
อ่าเพิ่นมักจะกลับหัวดอกเด้บ่ได้เว้ายากเด้
ครับ
เอฟ ซี ทุกมื้อนี่เพิ่นก็ฉลาดขึ้นอยู่คันว่าบอกว่าเก้าสี่เก้าห้าจังซี่ก็ซื้อหกสี่หกห้านำจังซี่นะครับผมเนาะแต่ว่านี่เพิ่นบอกตัวเดียวครับผมเก้าสี่ย่างกายพอเที่ยงน่ะคิดว่าสิย่างกลับมาบอกสามตัวอีกซั่นติ
ครับ ครับ
<chuckles>
แม่น้องหูจักอยู่บ่คะ
ผู้ใด
ผู้เพิ่นสิย่างผ่านกายนี่
รู้จักกันบ่ครับรู้จักกันบ่
บ่รู้จัก แต่ว่าหั้นคือจั่งเขา เขากายเขาเว้า
อืม
มันก็สะเดิดขึ้นจั่งซี้นะ เรานอนอยู่จั่งซี้
บ่รู้จัก
บ่แม่นลูกหลานเฮาตัว
บ่
บ่แม่นลูกหลานเฮาแต่ว่าก็
อืม
แต่รู้จักแต่ว่าเป็นแม่ยิง
แม่น
ย่างกายไปเพิ่นก็ฮ้องมาใส่เลย
แม่น
อ๋อเก้าสี่เด้อว่าซั่น
สิเป็นดวงวิญญาณเร่ร่อนก็ได้ครับมาบอก หรือว่าเป็น เด็กน้อยกุมารทองบ่ มีอยู่บ่ครับ เลี้ยงบ่กุมารทองครับ
บ่แหล้ว ไผสิไปเลี้ยงกุมาร
ได้เลี้ยงบ่ครับ
บ่ได้
ทองบ่
อ๋อ
เลี้ยง
ครับ
เคยได้เลี้ยงจักเทื่อ
เด็กน้อยนี่จักปีครับประมาณ
อืม บ่รุ่นใหญ่แล้ว
โอ้รุ่นใหญ่แล้ว
รุ่นใหญ่แล้วนี่ล่ะ
ก็บ่แม่นว่าน้อย
โอ้ครับๆ
ก็บ่แม่นว่าเด็กน้อย
ๆ
เพราะว่าแม่เลาเป็นผู้เฒ่าเราก็สิว่าเด็กน้
เออ
<chuckles> ครับๆ
อยจั่งซี้นะ
เขาเอิ้นแม่ใหญ่แม่ใหญ่จั่งซี้นะ
อา
ครับ
อื
อ๋
ม
เก้าสี่เด้อเพิ่นว่า
เก้าสี่
บ้านเพิ่นติดทางเด้ครับผม เนาะ
ครับครับ
แม่น
ติดทางเขาเจ้าก็สิย่างไปย่างมาก็จะเห็นว่าโอ้แม่ใหญ่นี่นั่งเฮ็ดหยังบอกเลขเราก็น่าว่าซั่นก็สิว่าติเนาะ
ครับ
อืม
เก้าสี่โตเดียวแค้นๆคุณแม่เนาะเพิ่นเว้าเพิ่นแบบว่าเพิ่นฝันบ่หลายครับผม
ครับผม แคท
ที่แรกเพิ่นก็บ่อยากให้ดอก
ครับ
<laughs> เอฟ ซี มันลดอ้อแอดมินมันลบลบเล่าหลายเนาะว่าเออฝันหน่อยก็แม่ว่าจะมีตัวเลขว่าซั่นเนาะไปบอกพี่บอกน้องไว้เป็นแนวทาง
อืม
ครับ
มันก็บ่แน่เนาะบ่แอมเนาะผู้มักก็มีได้แม่นบ่ล่ะเนาะ
ครับผม แม่นครับ แม่นครับ
ค่ะ
เออเกิดว่าในใจเจ้าของมีอยู่แล้วแล้วสี่เก้าเก้าสี่กูสิเอาตัวนี้ล่ะงวดนี้
ครับ
อืม
พอดีมาได้ยินแม่เนาะเว้าอีกก็พอดีประกอบกันได้แม่นล่ะเนาะ
ครับ
อืม
ค่ะ
ตัดสินใจง่าย มันสามารถเป็นไปได้เบิดเด้คู่มื้อนี้งวดก่อนศูนย์เก้างวดนี้อาจจะเก้ายังอยู่คือเก่าก็ได้เอาเลขสี่มาแทนก็ได้เนาะ
ครับ ครับ
อืม
<laughs> แม่นบ่แม่
แม่น <chuckles>
ครับ
เก้าสี่กับหกสี่นี่แม่มักตัวใดหลายกว่ากัน
มักนำกันนี่ล่ะ เพราะว่ามันตัว
แม่มักนำกัน
ครับครับผม
เดียวกัน <chuckles>
ค่ะ
นำกันนำกัน
เพราะว่ามันตัวเดียวกันเนาะค่ะเนาะ
เพราะว่าเขาซื้อแล้วก็กลับหัวกลับหางกันเนาะแม่เนาะ
อืม
ครับ
อ้าวมันบ่หลายก็เอาซ้ำนี่เนาะพี่น้องเนาะเอาเบิ่งตัวเลข
แม่น
ถือให้เอฟซีเบิ่งนะครับ
แคปหน้าจอไว้เบิ่ง
ตัวเลขของแม่เนาะครับ เอฟ ซี เอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภลองเบิ่งครับเพื่อมีโชคใหญ่ถืกรางวัลที่หนึ่งเนาะครับงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับเลขหางเดียวสองโตโคโลครับ เอฟ ซี เก้าสี่เก้าสี่ครับเนาะเก้าสี่สี่เก้าครับกระนำจักหน่อยครับงวดนี้ครับ เอฟ ซี โชคมาแล้วครับ เอฟ ซี กับแม่เนาะครับนานๆที่จังฝันครับ เอฟ ซี ขอให้ถืกรางวัลที่หนึ่งพุ่นล่ะครับมื้อนี้ เอฟ ซี ย้านเพิ่งไปไสครับบ่าวแอมเลาะทุ่งมีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับเดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับค้าขายไผขายของบ่ดีลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่านเอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชมเอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทองซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่าวิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับสวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับ ลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเลาะทุ่งกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเลาะทุ่งเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเลาะทุ่งก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ
ครับ